สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่มาจากการ request ของแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายๆท่านเลยนะครับที่อยากจะให้อีกา Channel เนี่ยนำเสนอประเด็นของไรอัน กราเฟนแบร์ก จากเกมแรกที่เจอกับอิปสวิชทาวน์เห็นอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมไหมพี่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมโอเคก็ไปดู rerun อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เห็นแล้วว่า มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันในประเด็นของไรอัน กราเฟนแบร์กนะครับเด็กหนุ่มชาวดัชที่หลายๆคน ให้การสรรเสริญนะครับจากฟอร์มการเล่นในเกมแรกรวมถึง ประเด็นตำแหน่งใหม่หรือว่าบทบาทใหม่ของโดมินิก โซโบสไลนะครับที่มันมีความแตกต่างไปจากเดิมจากในยุคของเจนคล็อปมาสู่ในยุคของกุนซืออาร์เนอร์ โซโบสไล จะเจอกับจุดที่ลงตัวใช่หรือไม่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นตัวคำตอบ ฟังกันจบลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยและส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ไปดูที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับกับไรอัน กราเฟนแบร์กครับ ผมเชื่อว่าแฟนเดอะคอปหลายท่านนะครับก็ไม่ได้คาดหวังกับในตัวของไรอัน กราเฟนแบร์กที่จะออกสตาร์ทตั้งแต่ในเกมแรกเลย นะครับ บางคนมองว่าจะเป็นวาตารุเอนโดหรือจะเป็นเคอร์ติสโจนก็ได้นะครับแต่น่าจะเป็นเอนโดละสำหรับมิดฟิลด์เบอร์ 6 ของทีมแต่กลับกลายเป็นว่า ไรอัน กราเฟนแบร์กได้ออกสตาร์ทครับ โอเคไอตอนที่ออกสตาร์ทปุ๊บเนี่ยเฮ้ยกราเฟนแบร์กจะเล่นยังไง เขายืนคู่กับทางอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์แล้วจะใครจะเป็นรับใครจะเป็นรุกนะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจไอตอนที่ประกาศรายชื่อ แล้วก็หลายๆคนผมก็เชื่อเช่นกันนะครับที่เป็นแฟนเดอะคอปนะ ก็มองว่านี่อาจจะเป็นจุดที่เปราะบางหรือเปล่าทำไมไม่ส่งวาตารุเอนโดวะอะไรแบบนี้ใช่ไหม นะครับแต่ปรากฏว่าตำแหน่งมิดฟิลด์ ไม่ได้เป็นข้อกังวลของลิเวอร์พูลเลยนะครับในเกมแรก กลับกลายเป็นนู่นนะฮะเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาเพราะว่าโดนเจาะโดนโจมตีโดยอิปสวิชทาวน์เขารู้เลยว่าเขาต้องเจาะที่ตรงนี้เจาะไปที่จาเรลคอนซ่า ก็เป็นจริงครับนั่นคือจุดที่เปราะบางสำหรับลิเวอร์พูลในเกมแรกจนกระทั่งกุนซืออาร์เนอร์เห็นแล้วก็ปล่อยเอาโกนาเต้ลงมาเล่นแทนจาเรลคอนซ่าและเกมก็ดีขึ้นจนกระทั่งได้ประตูและ เป็นผู้ชนะของเกมนัดดังกล่าว ประเด็นของไรอัน กราเฟนแบร์กเนี่ยน่าสนใจมากนะครับคือกราเฟนแบร์กเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าซีซั่นที่ผ่านมาเขาเองก็ถูกตั้งคำถามว่าตกลงแล้วบทบาทของคุณหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณควรจะต้องเล่นยังไงแบบไหน กุนซืออาร์เนอร์น่าจะทำการบ้านมานะครับสำหรับตัวนักเตะคนนี้ เขาก็มองว่าสิ่งที่เขาต้องการจากตัวไรอันกราเฟนแบร์กเนี่ย คือการครองบอล การครองบอลการเล่นกับเพื่อน นะครับโดยที่เขาเชื่อว่าเด็กหนุ่มคนนี้ มันมีดีกว่าที่ทุกคนคิดกัน ไรอันกราเฟนแบร์กเนี่ยถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่มีเทคนิคที่ดี ทักษะที่ยอดเยี่ยม และที่สำคัญคือมีอะไรครับที่สำคัญเลยนะครับของการเล่นฟุตบอลคือ ทักษะดีเทคนิคดี basic แน่น เห็นไหมครับว่าการสัมผัสบอล ของไรอันกราเฟนแบร์กเนี่ย ยอดเยี่ยมมากนะครับเป็นจุดที่เขาทำได้อย่างโดดเด่นคือในเวลาที่ไรอันกราเฟนแบร์กเนี่ยสัมผัสบอล เรารู้เลย ว่า เพื่อน เล่นได้ง่าย เขาไปต่อได้สบายๆบางคนสัมผัสบอลจังหวะแรกนะ first touch เนี่ยโอ้โหกระเด้งกระดอนต้องไปเก็บงานเหมือนโรเมลู ลูกากูไง นะครับสัมผัสบอลได้แย่มาก พอสัมผัสบอลห่างตัวยังไงต่อโดนฉกโดนแย่งต้องไปแก้งานของตัวเอง แต่ไรอัน กราเฟนแบร์กไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ basic แน่นพื้นฐานแน่นสัมผัสบอลปุ๊บเนี่ยเล่นต่อได้ทันที เพื่อรู้นะครับว่าโอเคสัมผัสแบบนี้แล้วไปยังไงต่ออะไรแบบนี้ และที่สำคัญเลยนะครับ การเล่นเกมรับของเขาเนี่ยคือเล่นเกมรับได้ นะครับแต่ในมุมของกุนซืออาร์เน่อบอกว่า ไรอัน กราเฟนแบร์กคุณอย่าเล่นเกมรับอย่างเดียวนะ อย่าลืมนะว่าเกมรับในยุคของผมเนี่ย ไม่ได้เป็นพวก รอแต่ปัดกวาดเช็ดถูอยู่หน้าคู่เซนเตอร์รอจะเป็นพวกทำลายล้างต้องเข้าปะทะอย่างเดียวต้อง tackle หนักๆเตะตัดขามาเลยยิ่งดีไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณเล่นเกมรับได้แต่ในเวลาที่คุณต้องเล่นเกมรุกคุณต้องเอาด้วย นะครับคุณต้องเล่นยังไงคุณก็ต้องเล่นแบบ พอมีในช่วงที่คุณต้องครองบอล คุณไปกับบอลคุณก็ต้องไป นะครับทะลุทะลวงไปข้างหน้าคุณก็ต้องทำ นะรวมไปถึงการกระแทกบอลไปยัง final third คุณก็ต้องทำให้ได้ นะครับซึ่งนี่เป็นกองกลางตัวรับในมุมของกุนซืออาร์เนอร์ที่แตกต่างไปจากเดิม แตกต่างไปจากในยุคของเจอร์เก้นคล็อป แบบคนละเรื่องเลย คือในยุคของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเขาชอบ กับการที่วางตัวกองกลางตัวรับ ปักหลักอยู่หน้าคู่เซนเตอร์ต้องมีสักคนหนึ่ง นะครับเห็นไหมครับไอตอนที่ยุคเรืองรองเลย ที่มีฟาบินโญ่จะเล่นแบบนั้นปักหลักอยู่ตรงนั้นอยู่คนเดียว หรือตอนที่เปลี่ยนมาเป็นอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ตอนนั้นก็ปักหลักอยู่คนเดียว นะครับหรือเป็นวาตารุเอนโดก็เล่นอยู่คนเดียว แต่มิดฟิลด์ตัวรับ ในมุมของกุนซืออาร์เนอร์นั้น เล่นคู่กัน นะครับเล่นคู่กัน ระหว่างไรอันกราเฟนแบกกับอเล็กซิสแมคลิสเตอร์แบ่งกันไปเลย นะครับ แต่ทั้งสองคนต้องช่วยเกมรับนะฮะไม่ใช่ว่าปล่อยให้ไรอันกราเฟนแบกเนี่ยเล่นอยู่คนเดียวไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับอเล็กซิสแมคลิสเตอร์ในเวลาที่คุณต้องเล่นเกมรับคุณก็ต้องเล่นเหมือนกันครับรอบด้านของ ไรอันกราเฟนแบกเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือในการเล่นเกมรับด้วย คือพูดง่ายๆการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูล ในซีซั่นนี้ กุนซืออาร์เนอร์ตั้ง mindset ของลูกทีมทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือสำรอง คุณต้องเล่นเกมรับกันทั้งทีม ไม่ใช่ว่าการเล่นเกมรับเป็นหน้าที่ของ ไรอันกราเฟนแบกในบทบาทมิดฟิลด์เบอร์ 6 ไม่ใช่ว่าการเข้าประทะ เข้าสไลด์เข้าสกัด จะต้องเป็นหน้าที่ของโกนาเต้เจเรลคอนซ่า หรือเฟอร์กิลฟันได เกมรับต้องทำทั้งทีมครับ แล้วไรอันกราเฟนแบกก็ตอบโจทย์ ในความต้องการของกุนซืออาร์เนอร์เป็นอย่างมากเลยนะครับต้องบอกว่าเกมแรกของเขาเนี่ยเป็นเกมแรกที่ มีแต่ความประทับใจครับ คะแนนความสามารถของไรอันกราเฟนแบกเนี่ยคือติด top 3นะครับ ติด top 3นะฮะเป็นรองเพียงแค่โมซาร่าและก็ดิโก้โชต้า2คนเท่านั้นครับคะแนนความสามารถเท่ากับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเลยนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับแล้วเรื่องของการสัมผัสบอลก็ติด top 3การผ่านบอล complete หรือว่าสำเร็จเนี่ยก็ติด top 3นะครับรวมไปถึงการกระแทกบอลไปยัง Final Third แบบสำเร็จเนี่ย ก็เป็นเบอร์หนึ่งของทีมครับเรียกได้ว่าคือการผ่านบอลไปข้างหน้านี่คือเยอะที่สุดของทีมแล้ว ซึ่งแฟนบอลเดอะค็อปทุกคนคงเห็นครับ ว่าการเปิดตัวของไรอัน กราเฟนแบกตั้งแต่เกมแรกเนี่ย มันน่าประทับใจเพียงใด เขาเป็นผู้เล่นที่ถ้าที่ผมสังเกตนะตั้งแต่ซีซั่นแรกมาจนถึงในเกมแรกของซีซั่นนี้ เป็นนักฟุตบอลที่แบบ นอกเหนือจากการ first touch ซึ่งเป็นเรื่องที่โดดเด่นอยู่แล้วเนี่ยยังเป็นผู้เล่นที่แบบ มีทักษะไปกับบอลได้ดี มีเทคนิคในการครองบอลได้ยอดเยี่ยม มีการอ่านเกมคู่ต่อสู้ล่วงหน้าเรียกว่าอ่านคู่ต่อสู้แบบขาดเลยคิดเร็วทำเร็วด้วยนะครับมีความคล่องตัวมีความ ปราดเปรียวเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้นะครับรวมถึงการสามารถในการพลิกพาบอลขึ้นไปข้างหน้า สิ่งเหล่านี้ครับที่ผมเล่ามา เป็น กองกลางตัวรับเบอร์ 6 ในอุดมคติของกุนซืออาร์เนอร์เลย เขาต้องการแบบนี้เขาต้องการคนที่แบบเล่นเกมรับได้รุกก็ด้วย แล้วไปกับเพื่อนร่วมทีม ที่ sense บอลเนี่ยเท่าๆกัน สังเกตไหมครับ ในเวลาที่ไรอันกราเฟนแบกครองบอลเนี่ยโอ้โหคือมันเนียนเหลือเกิน นะครับแล้วเพื่อนไปต่อได้เลยไงอเล็กซิส แมคลิสเตอร์ก็เลยแบบไม่ต้องมาภาวะพะวงในการเล่นเกมรับนะฮะคือขยับไปข้างหน้า เหมือนที่ตัวเองถนัดนะครับมันเป็นบทบาทที่เอื้อคุณภาพให้กับทางอเล็กซิส แมคลิสเตอร์เป็นอย่างมากเหมือนกับตอนที่เขาเล่นกับทางอาร์เจนตินาครับสังเกตไหมครับว่าไอตอนที่อเล็กซิส แมคลิสเตอร์เนี่ยขยับดันขึ้นหน้าขยับดันขึ้นสูงเนี่ยโอ้โห เขาดูสนุกสนานมีชีวิตชีวาเหลือเกินครับแต่ตอนที่เขาต้องมา รับงานกองกลางเบอร์ 6 จำเป็นนะฮะเล่นเกมรับอย่างเดียวเนี่ยสีหน้าแววตาชัดเจนว่าเขาก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ทำไงได้นะเจ้านายสั่งก็เลยต้องเล่นแถมก็เล่นได้โอเคด้วยไงแต่สิ่งที่เขาถนัดที่สุดเนี่ย ก็คือการเล่นเป็นกองกลางเบอร์ 8 ขยับไป แล้ว ไรอัน กราเฟนแบร์กเนี่ยคือเข้ามาเติมเต็ม ช่วยงานเขา แล้วดูเข้าขากันเป็นอย่างมากเลยสำหรับ2คนนี้ ซึ่งกราเฟนแบร์กออกสตาร์ทได้ดีนะครับเริ่มต้นได้ดีน่าจะเรียกความมั่นใจได้เยอะมากเลย และน่าจะเป็นจุดแจ้งเกิดที่สำคัญมากๆในตัวเขาในสีเสื้อของลิเวอร์พูลเรียกว่าต้องชมกุนซืออาร์เนอร์ครับที่ เห็นคุณค่าเห็นความสามารถในตัวของไรอัน กราเฟนแบร์กแล้วเขามองว่าเนี่ยนักเตะคนนี้ก็ต้องเล่นแบบนี้ เพราะเป็นสิ่งที่เขาถนัดนะครับเป็นสิ่งที่ คือกราเฟนแบร์กเนี่ยมีพรสวรรค์อยู่ในตัวอยู่แล้วมีความยอดเยี่ยมอยู่ในตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะใช้เขาแบบไหนยังไง ซึ่งกุนซืออาร์เนอร์ก็ใช้เขาอย่างถูกต้อง ทิศทางที่ใช่ตั้งแต่ในเกมแรกนะครับดังนั้นกราเฟนแบร์กเองก็มีโอกาสสูงที่จะลงสนามเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลในยุคของกุนซืออาร์เนอร์นี่แหละ นะครับพวกเอนโดเกอร์ติโจนก็ต้องเร่งเครื่องทำฟอร์มต้องเอาชนะกราเฟนแบร์กให้ได้เพราะว่าจากการเปิดตัวแล้วแน่นอนมีโอกาสนะครับที่กราเฟนแบร์กจะ เป็นตัวจริงไปแบบยาวๆขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับมาตรฐานของเขา อย่าตกกว่านี้นะครับมันต้องสูงไปเรื่อยๆสูงไปเรื่อยๆและมีความสม่ำเสมอมีความคงเส้นคงวา นะครับนี่คือสิ่งที่ แฟนเดอะคอปเนี่ยเฝ้ามองกราเฟนแบร์กครับหวังไว้ว่า ตำแหน่งนี้บทบาทนี้การเล่นแบบนี้ จะทำให้กราเฟนแบร์ก ก้าวเข้าสู่การเป็นกองกลางหัวใจสำคัญของทีมชนิดที่แบบขาดไม่ได้ มันขึ้นอยู่ตัวเขาแล้วนะครับได้โอกาสแล้ว แล้วก็เกมแรกก็โชว์ฟอร์มได้อย่างประทับใจด้วยนะครับดังนั้นไปต่อยังไงขึ้นอยู่ตัวเขาเลย ทีนี้คนหนึ่งครับที่อยากคุย นะฮะเป็นบทบาทที่น่าสนใจมากก็คือโดมินิกโซโบสไลครับ โดมินิกโซโบสไล อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนะครับว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็เป็นซีซั่นที่โอเคนะมันมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและแย่ ช่วงเวลาที่แบบน่าประทับใจแล้วก็ไม่น่าประทับใจนะครับคือช่วงแรกๆเนี่ยโหโซโบเฉียบมาก top form มากเล่นโคตรดีเลยแต่สักพักหนึ่งพอปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะครับอ้าวเฮ้ยทำไมฟอร์มตกวะอ้าวเฮ้ยทำไมมันดู drop ลงวะเกิดอะไรขึ้นคุณเหนื่อยเหรอหรือว่าพลังงานคุณหมด ซึ่งซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่แฟนเดอะคอปเนี่ย คาดหวังในตัวโซโบเอาไว้สูงมากนะครับคือโอเคอ่ะช่วงแรกซีซั่นแรกคุณปรับตัวไปนะครับคุณอาจจะไม่ได้ถนัดหรือว่าด้วยร่างกายของคุณสรีระของคุณอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าที่จะปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลสไตล์อังกฤษได้อะไรแบบนี้ แต่ซีซั่นที่2เนี่ย คาดหวังคุณสูงแล้วนะ แล้วซีซั่นที่2ของโซโบ ก็เป็นซีซั่นที่ เขาออกสตาร์ทในบทบาทมิดฟิลด์หมายเลข 10 ครับ ก็คือกองกลางตัวรุก กองกลางดันขึ้นสูง กัปตันทีมชาติฮังการีครับ ลงเล่นในบทบาทหมายเลข 10 ซึ่งเป็นบทบาทหมายเลข 10 ที่ ดูแตกต่างไปจากที่เขาได้รับมอบหมายงานในยุคของเจอร์เกนคล็อป ในยุคของเจอร์เกนคล็อปเนี่ยเขารับแบบโอเคกองกลางตัวรุกเหมือนกัน แต่มันไม่ได้สูงเท่ากับกุนซืออาร์เนอร์นะ คือบทบาทหมายเลข 10 ของโซโบในซีซั่นนี้คือสูงมากนะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยยืนในระนาบเดียวกันกับตัวรุกเลย บางครั้งในจังหวะ open play ยืนสูงกว่าด้วย แต่จุดที่น่าสนใจนะครับคือ ในเวลาที่โซโบไม่มีบอลอยู่กับตัวเนี่ย การมองหาช่องทางในการวิ่ง เพื่อไปรับบอลเพื่อไปอยู่ในจุดที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยสามารถจ่ายบอลให้ได้เนี่ยเขาทำได้ดีมากๆนะครับ หรือการเคลื่อนที่ไปยังโซนของ Final Third เนี่ยแล้วเป็นกองหน้าตัวพิเศษอีกคนเนี่ยเขาก็ทำมันอย่างเฮ้ย มันได้ว่ะ มันจึงเห็นได้ว่าเกมแรก เขามีความสำคัญต่อเกมของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากนะครับ มีความขยัน มีความมุ่งมั่น จินตนาการในการจ่ายบอลการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดไปยัง พื้นที่ว่างตรงนั้น ดูเหมือนว่ามันจะกลับมาเข้าที่เข้าทางเหมือนช่วงแรกของซีซั่นที่แล้ว และเท่านั้นไม่พอนะครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลย เขาไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่เป็นมิดฟิลด์หมายเลข10นะ ตัวรุกอย่างเดียวนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ บ่อยครั้งด้วยนะครับที่โซโบถอยลงมา cover ในพื้นที่ว่าง แทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในเวลาที่ดันขึ้นสูง เรียกได้ว่าคอยซ้อนคอยช่วยเหลืองานของเทรนต์ด้วย เหมือนกับในยุคหนึ่งครับที่มีจอร์แดนเฮนเดอร์สัน คอย support ทางด้านแบ็คขวาตรงนั้น พื้นที่ว่างตรงนั้น นะครับ ดังนั้นกุนซืออาร์เนอร์เองก็ รู้แหละว่าเทรนต์เนี่ย อ่อนในเรื่องของเกมรับ ต้องหาใครสักคนหนึ่งครับที่จะมา cover พื้นที่ตรงนั้น ซึ่งก็กลายเป็นโซโบ แล้วก็เขาก็ทำได้ดี นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องติดตามต่อก็คือ ความคงเส้นคงวาของโซโบเนี่ยแหละครับ มันยังมีเครื่องหมายคำถาม ซึ่งเขาจะต้องตอบในโจทย์นี้ให้ได้ นะฮะแต่อย่างน้อยเราได้เห็นแล้วว่าบทบาทของเขาดันขึ้นสูง และมันเป็นบทบาทที่ ดีสำหรับในตัวของโซโบด้วยนะครับ เพราะว่า sense ในการเล่นเกมรุกของโซโบเนี่ย ดีมากๆนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องราวนะครับของโซโบ ไรอันกราเฟนแบร์ค ส่วนอเล็กซิสแมคลิสเตอร์เนี่ยไม่มีใครสงสัยอยู่แล้วนะครับความสามารถของเขาดีเยี่ยม ดังนั้นตอนนี้นะฮะสามมิดฟิลด์โซโบไรอันกราเฟนแบร์คอเล็กซิสแมคลิสเตอร์ถือว่าดูเข้าขาและกลมกลืน ออกสตาร์ทได้ดีตั้งแต่ในเกมแรกเลยนะครับแต่จะเป็นยังไงต่อนัดที่ 2 นัดที่ 10 20 30 ผลงานในสนามเท่านั้นที่จะเป็นตัวคำตอบอย่างน้อยๆลิเวอร์พูลก็มีตัวเลือกที่ใช่ละสำหรับ3มิดฟิลด์แต่ อย่ามองข้าม อย่าลังเลในการเซ็นสัญญากองกลางหมายเลข 6 กองกลางเบอร์ 6 ตัว top ของวงการนะครับ ตัวนี้ยังคงต้อง เซ็นเหมือนเดิม เพื่อเสริมในเรื่องของคุณภาพให้กับทีม เอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นไว้ติดตามกันนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามครับ